สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Kratik นะครับผมวันนี้นะครับผมมี
สวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์ของเราในวันนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นแล้วว่าของที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยนะจะเป็นแบบของกินที่ไว้กินใน race นะครับ พวกเจลต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยนะ วันนี้ผมก็เลยจะมาชิมแต่ผมต้องมีผู้ช่วยนิดนึงนะครับ จะได้แบบว่าเราจะได้รู้ว่าอันไหนรสชาติมันประมาณไหนนะ แล้วก็เผื่อเป็นแบบช่วยให้เพื่อนๆในการตัดสินใจนะครับ ว่าจะซื้ออะไรยังไงอันไหนอร่อยอันไหนไม่อร่อยอย่างนี้แล้วกันเนาะเป็นการรีวิวแบบสั้นๆสั้นๆจริงๆอะไรอย่างนี้นะ ก็แขกรับเชิญของผมวันนี้นะครับก็คือ <laughs> แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะกนิกาพุทธวังนะคะโนนะคะ
น้องนุนะครับอ่า
สวัสดีค่ะ
น้องนุนะครับเป็นแอดมินเพจ Ultra Nurse นะครับ <laughs> โอเค
<laughs> เพจกากๆอย่าไปตามนะอายเขา
อ่า เป็นเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ อ่า เพจเพจ Ultra Nurse นะครับ
ไม่ต้อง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 อย่าไปตามมัน
โอเค น้องนุเนี่ยเขาเป็นอ่านักกีฬานะครับ elite นะครับ ระดับแบบขาแรงได้ถ้วยอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าวันนี้เราจะไม่มาพูดถึงการซ้อมหรือว่าการกินใน race นะ เราจะมาชิมอย่างเดียวเลย โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันดูกัน น้องนุอยากกินอะไรก่อนอยากชิม
อยากกินอะไรก่อนเหรออยากกินอะไรก่อน
อ่าเอาเลือกทีละยี่ห้อเลือก
อ่ะเลือกทียี่ห้ออ่ะยี่ห้อเอาเรามากูกันก่อนเลยค่ะ
ทียี่ห้อ อ่ะ
ยี่ห้อ normal normal ที่เขาชอบกินกัน
อ่า โอเค basic basic นะครับ
อ่า basic เลย
อันนี้คือกู
อ่ะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลืมบอกก่อนว่าอ่าคลิปนี้นะครับ ได้รับการสนับสนุนโดยเพจ Running Pre-Order นะครับผม ต้องขอบคุณมากนะครับ ที่ให้เรามาล้างผลาญได้ขนาดนี้
<laughs> กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
<laughs> โอเค นี่ คือ
by running pre-order
Gu gel นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลอง Gu gel ก่อนว่าแต่ละรสคืออะไรบ้าง
มา
อาจจะลองทุกรสเลยนะ เดี๋ยวแจกอาวุธก่อน
แจกอาวุธก่อน คือประเด็นคือปกติก็เป็นคนไม่ค่อยกินกินกู แต่วันนี้เราจะมาลองกินกูนะคะเราอยากจะรู้ว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง
อ่า อ่าปกติไม่กินใช่ไหมปกติไม่ชอบ
ไม่กินไม่กินปกติไม่กินจู ไม่กินจู
โอ <laughs> โอเค
<laughs> ไม่กินกู
ปกติแล้วปกติไม่กินกูใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่กินไม่กิน
โอเค
แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองกินดูรสชาติเป็นไงได้ค่ะ
อ่ะแต่วันนี้มาลองอ่ะ เลือกมาเลยทีละรสชาติ
อ่ะทีละรสชาติ อันนี้ชื่อ ชื่ออะไรอ่ะกูกู
อ่ะ ชื่ออะไร อันนี้ชื่ออะไร
ช็อกโกแลต
อะไร
อะไรวะ
<laughs> อ่ะ โอเค มา อันนี้นะครับ ช็อกโกแลต outrage นะครับ outrage อ่ะ outrage โอเค แกะเลยนะ
แกะเลย
อ่า เรามาดูกันนะครับ
น่าจะอร่อยสุดแล้วไหมช็อกโกแลตอะขึ้นชื่อว่าช็อกโกแลต
อ่ะอ่ะมา เอามาให้
เราต้องชิมทีละอันไหมนิดเดียวเดี๋ยวอิ่ม
อ่ะ ให้ท่านผู้ชมดูซิหน้าหน้าตามันเป็นยังไง
ดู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 นี่นะคะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมเห็นไหม
เอาเข้าไปใกล้ๆเอาเข้าไป
อ่ะสีประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยโอเค
เดี๋ยวนะเฮ้ยมันเยอะไปปะเนี่ยเรากินเรา
ได้ไหมคะ เยอะไงเดี๋ยวมันอิ่ม
เรากินอย่างนี้อิ่มไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับอ่า
เรากินเรากินแค่นี้เรากิน
กูรสช็อกโกแลต outrage นะครับ นี่สีมันจะประมาณนี้ แล้วก็ข้นมากเลยเนาะ มันข้นไปเนาะ
กินได้ยังอะเรากินได้เลยใช่ไหมหิวคือเราเนี่ยกำลังหิวอยู่
เอ้ยกิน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 เลยกินเลย อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยนะ
อืม
เออรสนี้โอเคเลยนะ
อันนี้อร่อย
เนาะ มันประมาณช็อกโกแลต
หวานหวานอะเหมือนช็อกโกแลต
อ่า ช็อกโกแลตขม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 หวานหวาน
อร่อยฮะอันนี้อร่อย อันนี้ผ่านผ่านเหมาะสำหรับคนที่แบบกินยาก
โอเค อ่า นี้ผ่านนะเด็กอ่าอีกนะอีกนะ อะไร
เดี๋ยวนะคือเดี๋ยวอิ่มก่อนนะเดี๋ยวอิ่มก่อน
เออนะโอเค เนี่ยล้างผ่านไหมกินแค่นี้แหละอ่ะหยิบมาน้องหยิบมาเอาจะเอารสอะไรหยิบมา
เออเนี่ยวางวางวาง อ่ะ อันอันนี้อันนี้อันนี้
รสอะไรครับ
อันนี้เลมอนเลมอนเลมอนอ่านเลมอนอะไรอ่ะ <laughs> อย่าดูอ่านเลย
เออ โอเค
อายเขาอ่ะ
อันนี้เลมอนสับรามนะครับ
แกะเลยฮะ เดี๋ยวนั้นคือคือประเด็นคือถ้าเรากินหมดเนี่ยอิ่มเลยนะ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆทยอยทำคอนเทนต์กันนะครับเราอาจจะ
มันจะอิ่มนะ
อาจจะมีหลาย อี พี นะครับ
เดี๋ยวมันจะอิ่มได้นะฮะ
โอเคอ้าวมาน้องนุมา
เอามามาหนูขอก่อน
น้องนุไปโชว์หน้ากล้องด้วยนะ
สีอะไรอุ้ยเยอะอะเยอะอย่าเยอะดิเดี๋ยวอิ่มอ่ะอิ่มอ่ะอ่ะสีนี้สีนี้สีนี้อ่ะสีนี้สีนี้เห็นไหม
สียังไงสีเป็นยังไง
สีนี้สีนี้สีเหลืองเหลืองอ่ะไม่เห็นนะอ่ะอ่ะอ่ะสีนี้สีนี้
โอเค อ่า สีประมาณเหลืองๆใสๆ
อ่ะเหลืองเหลืองอ่ะอย่างเงี้ยแหละ
แล้วก็ไม่ค่อยข้นเท่าอันเมื่อกี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
นะอันนี้จะเยิ้มๆนิดนึงนะครับเนี่ยเยิ้ม
เหลวๆอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองชิมก่อนนะขอลองชิมก่อนนะคะ
ๆอ่ะชิม
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
เหรอพี่ว่าไม่ค่อยอร่อยเลย
จริงปะ
รสเหมือนพลาสติกอ่ะ
<laughs> พลาสติกพลาสติกรสชาติเป็นไงวะ
ไม่ไม่ใช่เหรอ ไม่เปรี้ยวนะเละเนาะเลมอน
มันไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
เลมอนสับราง
อารมณ์แบบเอ่อวานิลา ไม่เหมือนอ่ะ
<laughs> อะไร
มันเหมือนมันเหมือนมะนาว <laughs> น้ำมะนาวน้ำมะนาวที่เป็นน้ำมะนาวน้ำมะนาวปลอมอ่ะไม่ใช่น้ำมะนาวแท้อะ
เออ แล้วไม่อร่อยนะพี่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 ว่าไม่อร่อยเหมือนสังเคราะห์มาก
อร่อย จริงเหรอเออหนูกินได้หนูอร่อยดิ
แล้วก็เป็นเป็นแบบ ไม่เป็นเลมอนนะครับแต่ว่าไม่เปรี้ยวอ่าอืม
ไม่เปรี้ยวอ่ะไม่เห็นจะเปรี้ยวเลยอ่ะ ผ่านผ่านผ่านกินได้
อืม
หนูเป็นสายกินง่ายถ้าหนูกินได้แสดงว่าหนูกินได้บอกเลย
คือถ้านุกินได้คนอื่นอาจจะกินไม่ได้ก็ได้นะบางทีอ่ะต่อไปเอาหนูเลือกมา
ทิ้งค่ะทิ้ง อะไรอ่ะอันนี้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 
หรือเป็นเพราะว่าเรา ชิมต่อใกล้กัน
ไม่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 ใช่ไม่ใช่แต่อร่อยดีนะ
อ่ะ อันนี้รสอะไรครับ
ไตเบอรี่
โอเคอันนี้รสไตรเบอรี่
ไตเบอรี่ไตเบอรี่
นี่ไตรเบอรี่นะครับให้มันรู้ทุกอย่างอ่ะ
เราเล็งหาแบบ อย่าใช่เราจะเล็งหากระดาษทิชชู่แล้วนะตอนนี้เริ่มแปะเลยแล้วเอานิดเดียวนะนิดเดียวเดี๋ยวเยอะเอาลงมาอุ้ยสีเหมือนเมื่อกี้เลยพอแล้วฮะ
เออแล้วเออ เข้มกว่านิดนึง
อ่ะสีนี้สีนี้เข้มกว่านิดเดียวเองอะไม่เห็นนะอุ้ยหยดหยดหยด
มันต้อง ต้องเอามือต้องเอามือบังไว้ด้วยครับ
ไหนฮะเห็นไหมอุ้ยพี่ Kratik ไม่เห็นนะพี่
อ่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปเองคล้ายๆเลมอนสับรามเมื่อกี้นะครับนะ
Kratik เอาขึ้นเลย
แล้วก็เป็นสีแบบคล้ายๆกันแต่จะเข้มกว่านิดนึงนะแล้วก็ไม่ไม่ได้แบบข้นมากชิมแล้วเหรอ
รสแปลกๆชิมแล้วแปลกๆอ่ะ
ชิมชิมแล้วเหรอ ยังไง
เอามาทิ้งฝั่งนี้
เออแปลกเนาะมันมีกลิ่นเบอร์รี่นะครับแต่
ใช่มันมีกลิ่นเบอร์รี่มันมีกลิ่นเบอร์รี่
แต่มันก็เหมือนพลาสติกเหมือนอันเมื่อกี้
ใช่ความรู้สึกเหมือนกันไอเนี่ยจะเหมือนมะนาวนิดนึงไอเนี่ยจะเหมือนเบอร์รี่มีเหมือนเบอร์รี่เพิ่มเข้ามานิดเดียว
ใช่ไหม มัน อ่าเบอร์รี่ปลอมๆ <laughs> อันนั้น
ต่างกันแค่กลิ่นใช่เบอร์รี่ปลอม มันปลอมมันปลอมนะทุกคนมันปลอม
อ่ะต่อไป
เอาอันนี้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 สตรอเบอรี่ banana
อ่านชื่อด้วย อ่านชื่อด้วย
ใช่ไหมสตรอเบอรี่ banana
โอเคสตรอเบอรี่ banana นะครับอ่าต่อไปนะครับสตรอเบอรี่ banana สตรอเบอรี่กับกล้วย
เอามาฮะ
อันนี้อะไรนะ
อะไรอะสตรอเบอรี่กล้วย
สตรอเบอรี่กล้วยอึช
เฮ้ยสีได้เฮ้ยมันมันมีใสเลยอะเหมือนมันมีแบบอะไรใสๆอะ
เอออันนี้ใสอันนี้ใส
หนูชิมก่อนแล้ว
เป็นเนื้อมันใช่ปะ
เฮ้ยกลิ่นกล้วยมาเลยอะ หอมอะเฮ้ยหอมกล้วยหอมกล้วยอันนี้หอมกล้วย
อ่าอันนี้สตรอเบอรี่ banana นะครับมันจะเป็นกลิ่นกล้วยกับ อะไรนะสตรอเบอรี่อ่ะ
สตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้หอมอ่ะอุ้ยติดจมูก ไอ้จมูกกินด้วย
อืมอืม ใช่
เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ
มีกลิ่นกล้วยนะนี่โอเค
เฮ้ยอันนี้มีกลิ่นกล้วย
หวาน
อันนี้ผ่านอันนี้ผ่าน
หวานนะแต่ว่า
มีกลิ่นกล้วยด้วยอ่ะ
ใช่มีกลิ่นกล้วย
เฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้โอใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยเพิ่งรู้ว่ากูมันอร่อยนะเนี่ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
<laughs> หอมหอมนะครับอันนี้หอมใช้ได้หอมกล้วยแล้วก็แต่ไม่ค่อยรู้สึกถึงสตรอเบอรี่เนาะ
ไม่อะหนูว่ากล้วยกล้วยกบกล้วยกบ
อ่ากล้วยชัดอ่าอันนี้คือรสชาติจะค่อนข้างกล้วยนิดนึงนะครับถ้าใครชอบกินกล้วยเนี่ยก็จะโอเคแต่ว่าสตรอเบอรี่จะอ่อนๆนิดนึง
แต่กล้วยโอเค ใช่
ไม่รู้สึกอะเนาะเราไม่รู้สึกนะแต่ก็จะเป็นมันๆนิดนึงอ่ะ
เฉยๆ แต่อร่อยดี โอเค
ต่อไปอ่ะหยิบมา
อ่ะอันนี้รสฮิตเห็นแบบ
อ่านชื่อด้วยอ่านชื่อด้วย
เนี่ย อะไรเนี่ย Espresso Love เย้
อ่าโอเค
<laughs> อะไร
<laughs> โอเค เอส Espresso Love นะครับ
อันเนี้ยขายดี อันเนี้ยเราเห็นคนชอบกินเขาบอกว่ามีอะไรนะมีคาเฟอีน
อ่าตัวนี้มีคาเฟอีนสี่สิบมิลลิกรัมด้วยนะครับแล้วก็อ่ะ
ใช่ไหม ใช่เห็นก็ชอบกินกัน มี no caffeine เออเมื่อกี้เราไม่ได้บอกนี่หว่า
โอเคมาแกะเลยอ่ะ
อ๋อนี่ก็มีคาเฟอีน
มานี่มานี่อันนี้
เราจะใจสั่นไหมอ่ะ
อะไรนะ Espresso Love
พอแล้วพอแล้วเอาโอ้ยนี่ก็เหลืองๆเหมือนกันอ่ะ
อ่ะ แต่อันนี้จะสีก็เออนะสีคล้ายๆกันหมดนะ
ขอชิมก่อน
สีมันคล้ายๆกันหมดเลย
เฮ้ยอร่อยอ่ะมันกาแฟล่ะเฮ้ยมันเอสเปรสโซ่ก็กาแฟเนาะ
อืม
เฮ้ยอันนี้หอมอ่ะ
ขมนิด
เฮ้ยได้ได้ได้หนูว่าอันนี้ผ่าน
ๆอืม
อร่อยอ่ะ
มีกลิ่นกาแฟเลยนะครับแล้วก็
ใช่อันนี้อร่อย
ขมนิดๆนะขมขมนิดๆนะครับรสชาติเหมือนกาแฟอ่ะคล้ายๆไอ้ลูกอมเนี้ย
กลมนิดๆค่ะกลมนิดๆอร่อย ลูกอมโกปิโก้ใช่ใช่เหมือนโกปิโก้โกปิโก้แบบเจล
โกโกปิโก้เออโกปิโก้อันนี้นะ อ่านี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคอันนี้ผ่าน
เอสเปรสโซ่เลยอันนี้สำหรับใครที่แบบว่าต้องต้องการคาเฟอีนด้วยนะอ่ะ
ต้องการคาเฟอีน ใช่ มา
อ่านพี่หยิบบ้าง
อันนี้
อ่ะ
อะไรฮะอะไร salted caramel
อ่า salted caramel นะครับอ่าเหมือนแบบพวกกาแฟกาแฟอะไรที่มันมีแบบ salted นะคาราเมลนะเดี๋ยวลองมาชิมดู ว่าเป็นไงบ้าง
กี่รสแล้วเนี่ยเรากินไปกี่รสแล้วเนี่ย
เออนั่นดีไม่รู้เหมือนกัน
มันจะอิ่มกว่านั้นเนี่ยมาแล้วเอาลงมาเอาลงมาเฮ้ยอันนี้ใสๆเหมือนกันอะ
ชิมชิม อันนี้ใสๆนะ น้ำตาลใสๆ
อันนี้มันกลิ่นคาราเมลอะ
อ่านี่น้ำตาลใสๆนะครับ
คาราเมลไม่ไหม้อะอืมหมดละ
อ่ะ ชิมชิม
เรารู้แล้วเราจะขโมยเจลอะไรต่อไปกิน
<laughs> อ่า อันนี้คาราเมลเลยคาราเมลชัดอ่า
คาราเมลคาราเมลชัดใช่คาราเมลเลยอะ
แล้วก็มีเค็มปลาแรมปลาแรมนิดนึงใช้ได้ถือว่าใช้ได้ถ้าถ้าถามถึงว่ามันเป็นรส
ใช่
salted caramel เนี่ยพี่ว่าอันเนี้ยมัน
ได้ผ่าน
อ่าผ่านผ่านในในแง่ที่ใครที่ชอบนะ
ใช่
ใครที่ชอบ salted caramel เนี่ยอันนี้โอเคนะครับ
ถือว่าคาราเมลอร่อยดีอย่าอย่าสิฮะพอแล้วพอแล้วพอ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 เดี๋ยวมันอิ่มเดี๋ยวมันอิ่ม
ชิมชิมอีกทีนึง <laughs>
เอาต่อไปอันนี้อะไรเนี่ย watermelon เหรอ salted เหรอ
อ่า salted watermelon นะครับ watermelon ก็แตงโมนะแตงโมอ่ะ
ทำไมแตงโมมันซองสีเขียวอะ
ต้องเป็นสีอะไร
สีเหลืองสีแดง <laughs> แตงโมบ้านเขาสีเขียว
<laughs> เอออ่ะมา
แตงโมบ้านเขาสีเขียวอะแตงโมบ้านเราสีแดงอะ
เออ เอ้ยไม่รู้
อุ้ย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 ดูดีดูดี
ต้อง <laughs> อ่ะ
เดี๋ยวนะคือแปลกใจมากทำไมเจลยี่ห้อนี้มันสีเดียวกันหมดเลยเนี่ย
อ่าสีเดียวกันหมดเลยนะครับไม่แต่อันนี้มันจะขุ่นๆขาวๆนิดนึงนะแบบสีออกอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็กินเร็วมากเลยนะ
ไม่กำลังชิมไม่เหมือนอะ แตงโมไม่ออกอะ
อืม
ไม่ออกอะแตงโมไม่ออก
อ๋อ มันแค่เขาเรียกว่ากลิ่นเมลอนนะออกเมลอนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แตงโมแต่เป็นออกเมลอนใช่ไหม
อ๋อ ใช่ ไอ้ลูกเขียวๆอ่ะ
อ่าแต่ทีนี้มันเขียนว่า watermelon นะครับแต่ว่ารสชาติมันจะอารมณ์ประมาณเมลอนญี่ปุ่นเนาะอ่ากลิ่นมันกลิ่นมัน
ใช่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 เหมือนเมลอนเอาเหมือนแตงไทย
อ่ากลิ่นแตงไทยเลยอ่ะกลิ่นแบบเมลอนญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นิดนึงนะแต่แต่ส่วนตัวแล้วก็เค็มๆปลายนิดนึงแต่ส่วนตัวคิดว่าไม่
ไม่ผ่าน หนูไม่ชอบรสนี้
เออมันแปลกๆอ่ะมันหวานหวานแล้วก็
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
สังเคราะห์ไปนิดนึงอ่ะอ่ะช่างมัน
ไม่เอารสนี้ไม่ผ่านเราไม่ค่อยเราเราไม่ให้ผ่าน
โอเค
ต่อไปรสอะไรเนี่ย
จริงเราต้องให้คะแนนด้วยนะเนี่ยจริงเราควรจะให้คะแนนอ่ะ
เออเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเรามาให้คะแนนกันนะคะ
โอเค
อันนี้รสอะไร เจ็ตเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่
อ่าอันนี้รส <laughs> เจ็ตแบล็คเบอร์รี่มีมีคนนั่งขำมีคนนั่งขำ
อายวะ
เจ็ตแบล็คเบอร์รี่นะครับอ่าซองสีม่วงนะมามาคุณน้อง
เรื่องขายหน้าไว้ใจเรา
มาคุณน้อง
ขนาดอ่านชื่อเด็กเรายังอ่านผิดนะคะ อย่าแปลกใจกันเรื่องอย่างนี้
มาคุณน้องอ่า
เฮ้ย อันนี้สีม่วงๆหน่อยนึง
อันนี้สีคล้ายๆพวกซองแรกๆช็อกโกแลตอะเนาะสีเนาะ
นี่คือรสอะไรอะแบล็คเบอร์รี่
อ่าเจ็ตแบล็คเบอร์รี่นะครับอันนี้คือรสเจ็ตแบล็คเบอร์รี่นะอันนี้จะข้นหน่อยนะเนื้อเนื้อสัมผัสจะข้นๆนิดนึง
ก็อร่อยดีนะ แต่แปลกๆอะมันเหมือนมันเวลาเรากลืนลงไปมันจะติดขมๆนิดนึงอะ
อ่าใช่ขนลุก
คือตอนกินอะมันมีกลิ่นมันขมอะ
ขนลุกมีติดมันก็มีมีอารมณ์มีกลิ่นแบล็คเบอร์รี่อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเป็นเป็นหวานแล้วก็มี
หนูถามว่าเรากินหมดเนี่ยเราจะเป็นเบาหวาน <laughs> น้ำตาลเราจะขึ้นไหม
เนี่ยเพื่อเพื่อท่านผู้ชมเลยนะครับผมถึงกับเอา elite มาทรมานเอา elite มาทรมานให้
เกิดมาไม่เคยต้องมานั่งลองเจลเยอะขนาดนี้ เห็นแล้วทรมานเลย
มันมันเป็นยังไงอธิบายสิ
มันมันขมอ่ะ มันขมแล้วมันมีกลิ่นแบบกลิ่นแปลกๆอ่ะ
เออ ใช่ขม
คือไม่ไม่ค่อยชอบรสเนี้ย
อ่าแล้วก็มีอารมณ์กลิ่นแบล็ก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กลิ่นแบล็คเบอร์รี่แต่ก็ไม่
พอแล้ว กินเยอะแล้ว
อืมอ่ะ
นี่รสอะไรอ่ะ Happy Tail
โอเค
มันจะ happy จริงว่าถ้ากินอ่ะ
โอเค อันนี้รส Hoppy Trail นะครับ
เอา happy อ่ะตายละอุ้ยเราไปอยู่ไหนละ
อ่า Hoppy Trail Hoppy อาจจะอารมณ์แบบดอกฮอปอะไรอย่างงี้ป่ะที่เขาแบบไว้หมักเบียร์อะไรอย่างงี้ป่ะ
จริงปะ อ๋อคือไม่ได้มีความสุขกับกระทุ่งกระทุ่งลาเวนเดอร์ในสนามใช่ไหมไม่ใช่
<laughs> ผมก็เดานะ เออ เอาเป็นว่ามั่วนะแต่ว่าเพราะว่าเราแค่มาชิมนะครับให้เพื่อนๆแบบ
เฮ้ยสีนี้อีกแล้วอ่ะเหลืองๆอีกแล้วอ่ะเหลืองๆใสๆมาอีกแล้วอ่ะกลิ่นคล้ายๆเดิมละเหมือนกูเขาจะมีแบบรสติดแบบกลิ่นหอมๆหวานๆเลี่ยนๆอ่ะสไตล์เขาอ่ะคิดว่านะ <laughs> อันนี้เราเหรอเองปากปากเอง
อืม
ชิมเอง
เออ
ใช่ไหมมันจะหวานๆเลี่ยนๆอ่ะสไตล์นี้หมดเลย
คุยตรงนี้ขนลุกเลยว่ะชอบอ่ะเอาชอบไหมพี่ว่ามันไม่โอเคเลย
ไม่อ่ะมันหวานไปอ่ะหวานติดปลาแรมแปรมไม่อร่อยเลย
มันมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากเลยแต่ไม่รู้มันคือกลิ่นอะไรอืม
แต่มันคือกลิ่นอะไรใช่คือไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรแต่คือมันหวานหวานเลี่ยนๆอ่ะ
เออแล้วมันก็
ไม่ได้
เอาเป็นว่ากลิ่นนี้มันเหมือนกลิ่นอะไรวะพอนึกออกไหมมันกลิ่นอะไรอ่ะอ่ะลองชิมอีกครั้งหนึ่งสิ
เนี่ยเดี๋ยวให้กินเยอะสิกินเยอะเราก็อิ่มกินเยอะเราจะอิ่มนะ
อ่ะโชว์โชว์ท่านผู้ชมด้วย
เดี๋ยวคือกินเยอะมันจะอิ่มนะ
โชว์
ไม่รู้อ่ะ
เนาะมันกลิ่นมันโอเคมันไม่เอาเป็นว่ากลิ่นกลิ่นที่
เกลียดอ่ะ
เออกลิ่นกลิ่นที่ไม่โอเคนะแต่ว่าเป็นกลิ่นที่พวกผมชิมแล้วไม่โอเค
<laughs> กินกลิ่นไม่ออก
แต่ว่าไม่รู้จัก
ไม่โอเค
อ่า ไม่รู้จัก
ไม่เอาเอา
อ่ะกูอ่ะสุดท้าย กูเจลสุดท้ายอ๋อยังยังใช่ไหมโอเคอ่ะเดี๋ยวสองอัน
นี่เลยนี่เลยนี่หนึ่ง เลยสองทำไมมันเยอะจังเลยกูไม่กี่รสเนี่ย
เอานี้ก่อนดีกว่าเอานี้ อันนี้อ่านว่าอะไร
อ่านว่าอะไรอ่ะคาเฟอีนอ่านว่าอะไรอ่ะ
อันนี้นะครับเป็น Gu gels รสนะครับ Campfire S'more นะครับ Campfire S'more อารมณ์อะ
แปลว่าอะไร
ก็แคมป์ไฟอะ camping อะ camping อะไรเงี้ย
เรากินแล้วเราจะ happy ใช่ไหมเหมือนแบบเราอยู่แบบ
แคมแคมป์ไฟนี่คือรอบ กองไฟอ่าแบบรอบกองไฟ
อ๋อเรากองไฟ
เดี๋ยวต้องลองดูมันอาจจะเป็นอารมณ์แบบ อะไรเขากินรอบกองไฟ
ยังไงฮะจะไปกับแสงสี <laughs> เลือดเปื่อยอะ
จะเป็นเทปที่สดใสที่สุดตั้งแต่ผมทำมานะ
ไม่มันจะออกแนวแบบเลือดเปื่อยอาหารสาระไม่ค่อยมีกินต่อนะมา
หรือว่า เออ โวยวายที่สุดตั้งแต่ผมทำมา
เออ นี่แหละ
อ่ะอ่ะ
อ่ะชิมชิมนะคะชิมชิมเฮ้ยนี่สีโอเค
เฮ้ยแต่อันนี้ อันนี้ไม่ข้นเท่า อันอันแรกเรากินอะไรนะช็อกโกแลตใช่ปะ
ช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลต
เออแต่อันนี้
เฮ้ยน่าจะพอๆกัน
อันนี้ไม่ข้นเท่าช็อกโกแลต
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยนะ
อันนี้ไม่มีไม่มีคาเฟอีนไม่มี
ไหนมีไหม อ่าไม่เห็นเฮ้ยนี่ก็อร่อยคล้ายๆกับช็อกโกแลตเลย
อืมคล้ายๆช็อกโกแลต
แต่แต่กลิ่นแต่กลิ่นไม่แรงเท่าช็อกโกแลต
อันนี้จะ
กลิ่นอ่อนกว่าช็อกโกแลตใช่แต่ไม่ขม
ไม่ขมอืมใช่ กินอ่อนกว่าช็อกโกแลต
อันนี้ใจคล้ายกับช็อกโกแลตคือคือถ้าเกิดใครกินช็อกโกแลตได้อันนี้กินได้
อ่าใช่ใช่ใช่จะบางๆกว่าอันแรกเนาะ
แล้วมันเหมือนมันรวมกับเอสเปรสโซ่ Love อ่ะคืออยู่ตรงกลางระหว่างช็อกโกแลตกับเอสเปรสโซ่ Love อ่ะ
อ่า มีความขม
ใช่
นิดๆแต่ว่ามันก็ไม่ไม่เชิงที่จะเป็นช็อกโกแลตจ๋าๆเหมือนเหมือนอันแรกนะ
ใช่ กินได้ค่ะกินได้นะอันสุดท้ายละหมดแล้วใช่ไหม
อ่า อันสุดท้ายละ อันนี้อ้าวแล้วนิวอ่านชื่อนิวอ่านชื่อก่อน
ชื่ออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย birthday birthday cake
Birthday Cake อ่า อันนี้นะครับเป็นรส Birthday Cake นะครับ เค มา
มา
Birthday Cake
birthday cake มาฮะ Happy birthday to you
<laughs> อ่ะ มา นี่นะครับ เป็น เป็นการเทปที่โวยวายมากนะครับ
ไม่มีกลิ่นอะ คือมันคือรสอะไรอะคำถามคือ birthday cake คืออะไรเค้ก
ครีมไหม
คือหนูเดารสมันไม่ออกเลยอะ
ก็แบบมันๆเนาะมัน
มันเหมือนคาราเมลก็ไม่เหมือนอะ
เออ ไม่ใช่ ไม่คาราเมล ไม่อะไรสักอย่าง มันๆหวานๆอะไรเงี้ย
เออ เหมือนกินขนมอะ
อ่ะเดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิมอีกทีนึง
อะคิดว่ากินขนมของเล่นแล้วกัน
เดี๋ยวชิมอีกทีนึงอ่ะให้ชิมอีกทีนึงให้ให้วิเคราะห์อีกที
พอแล้วเดี๋ยวมันจะอิ่มนะ ไม่รู้อ่ะแล้วมันอยู่กึ่งกลางอ่ะ กึ่งกลางระหว่างทุกสิ่งอย่างอ่ะ
เนี่ยอันนี้มันมันเป็นรสที่เขาผลิตมา เพราะว่า Gu gels มีอายุ ไอ้บริษัท Gu gels เนี่ยครบยี่สิบห้าปีนะผมคิดว่านะมันเป็นยี่สิบห้า
ก็เลยเอาทุกรสมารวมกัน
ไม่รู้มันเป็นรสอะไรมันเป็นรสพิเศษเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะโอเค
เรามาดูซากปรักหักพังนะ
กูเจลไหนนะอ่ามาดูซิว่ามีอันไหนนะ
แป๊บหนึ่งนะอันนี้มีคาเฟอีน
อ่ามาดูอันนี้
เอาเผื่อใครแบบอยากตามหารสที่มีคาเฟอีน
อ่าอันนี้นะครับเป็นรสที่ ไม่มีคาเฟอีนนะครับอ่ะดูสีไว้ก็แล้วกันนะ
มันคอขาดหมดแล้ว
<laughs> ดูสีไว้ก็แล้วกันนะว่าเผื่อจะไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือไม่มีคาเฟอีนนะ
ใช่
ช็อกโกแลตนี่อันนี้คือ Campfire More นะครับ ที่ไม่มีคาเฟอีนเนาะอ่ะอันไหน
อ่านี่ส่วนของเรานะคะ เป็นรสที่มีคาเฟอีนนะคะ มีกี่รสไม่รู้อ่ะมองมองมองตรงนี้นะคะ ประมาณนี้ เห็นไหมอ่ะ
อ๋อ พี่สังเกตว่าไอ้ไอ้รสที่มีคาเฟอีนเนี่ยมันจะแบ่งครึ่งสีนะ
อ้าวจริงเหรอไหน
จะเป็นจะเป็นสีครีมใช่ไหมเป็นสีครีมแล้วก็สีล้วนอ่า
อ๋อสีครีมข้างนึงแล้วก็สีของมัน
แต่ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยที่ไม่มีคาเฟอีนเนี่ยก็จะเป็นลายลายของเขา
อ๋อเอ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 อ
จะมีลายลายของเขาจะมีลายแบบแปลกๆของเขา อ่า ประมาณนี้นะ อ่ะคร่าวๆยังไงก็ดูที่ซองกันแล้วกันนะครับนะ ให้ <laughs> สรุป อ่ะ นี่มา มา
มาเดี๋ยวเรามาเลือกกันดีกว่าว่าเราชอบรสอะไร
เรา เฉพาะเฉพาะ Gu gels นะครับ
อ่ะเอาสีเดียวช็อกโกแลตกินช็อกโกแลตอ่ะช็อกโกแลตอร่อยสุดอันนี้อันนี้เอานี้ค่ะอ่ะแล้วของพี่
อ่าสีเดียวช็อกโกแลต
Kratik เอาไหนคะ
ของน้องนุเลือกอะไรนะ
ช็อกโกแลตกับช็อกโกแลตรู้สึกวันนี้กินง่ายสุดแล้วเริ่มติดมือเริ่มติดไม้ติดมือ
เลือกอะไรนะ ช็อกโกแลต Outrage นะครับ ส่วนของผมก็ให้ช็อกโกแลต Outrage เหมือนกัน
เย้
นะ ผมว่าอันนี้เป็นรสที่อร่อยที่สุดของกูแล้วเนาะ
ใช่อร่อยสุดแล้ว
ดู ดูธรรมชาติละ อืม ถ้าใครที่กินช็อกโกแลตได้
ใช่อันนี้กินได้อันนี้กินได้
หรือชอบกินช็อกโกแลตโอเค
เราหมดไปแล้วนะสำหรับ Gu gels เย้เรามาชิมกันต่อดีกว่า